โอ้
โอ้ยเลือดสาดโอ้ย
ยแม่งกระเด็นติวเอ้ยใครสั่งพริก ไอ้เหี้ยมีเว็บซีอีกเออ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เงียบเงียบ โอ้ย
แม่งปืนก็เท่แล้วไหนอ่ะนี่ไงเบส
ยิงได้ ดีอยู่
มีเงิน10,000
ทำไม่ได้วะ
ซื้ออะไรปะเอาเสียงเกมไปไหน
มีแค่ปืนเดียว
โอ้โหเสียงเกมโคตรดัง
อ๋อ อัปเกรดฐานได้ใช่ไหม มันแม่งเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนไทคูนเลยแบบอัปเกรดฐานได้อะ
อัปเกรดฐานเอ้ยเสียงอะไรบุก
เฮ้ยเอออยู่ด้านนอก
เอาทำไมปีนะเอาเฮียชิบหายแล้ว
ฮะ
เอาซอมบี้จะบุกมาซอมบี้จะบุกมาแต่เราออกยังไงเนี่ย
เฮ้ยช่วยด้วย
อ๋อโอเค
ออกไงอะ
ไม่รู้
ด้านนอก
ไอ้จริงงั้นก็รอยิงอยู่ข้างนอกอ่ะเดี๋ยวพี่อัปเกรดฐานให้
มันมาแล้วพี่
เอาเลยเอาเลย <laughs> อ๋อมีกล่องกระสุนมีกล่องกำบังกด F เพื่ออัปเกรด
ไม่ได้แค่ปืนเดียวเหรอ
อัปเกรดยังไง exit
อ๋อกด F get out กด F ได้เอาเฮียตายเลยเอา
เอาออกไง
กด F กด F ออกได้
ต้องเล่นใหม่
อ๋อคือถ้าตายคือเล่นใหม่เลยโอ้โหเหี้ยยากเหรอเนี่ย ซอมบี้มันตีคนเดียวตาย
โอ้ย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 อันไหนคือเป้าวะมองไม่เห็นเป้าตัวเอง
ตาย
ไม่พี่ต้องคลิกขวาก่อน เพื่อเล็ง
อ๋อ โอ้โหโดนทุกนัดเวฟหนึ่งเฮ้ยออกไง
เฮ้ยเอาตื่นแล้วเนี่ย
ตัวไง
อย่าง
เอาต้องไม่ตื่นนะ
เอาไม่รู้เหมือนกันงง
อยู่ดีตื่น อะไรวะ
เสียงเป็นเด็กแว้นกำลังขับมอเตอร์ไซค์เลย <laughs> เดี๋ยวนะไนท์หนึ่งคืนแรกเดี๋ยวมันเล่นยังไงเนี่ยหรือว่าเราต้องออก
เออ
เดินออกไปอัปเกรดข้างนอกเองหรือเปล่าแล้วออกไงสรุป
กด F ไม่บอกมันมีคำว่า get out อยู่
มันจะเป็น F
ใช่ไหม
get out เฮ้ย
เนี่ย
โอ้ยปืน อุ้ยซื้อยังไงอ่ะเดี๋ยว
แล้วพี่เข้ามาหน่อยแล้วพี่เข้ามา
โอ้ที่เสียงอย่างดังอ๋อคือนี่คืนแรกเหรอเนี่ย
ใช่คืนแรกเขียวใน
อ้าวทำไมถึงเปิดได้
อ๋อมาซ่อมได้พี่เวียมันมี repair ได้
ไหน
โอ้แต่โคตรนานอะ
เฮ้ยมันมีซื้อไอ้นี่นะเป็นเหมือนเกาะกำบังเอาปิดอีกแล้ว
เข้าไม่ได้
มันต้องมีบั๊กบ้างแหละรีเจ็ตหาบั๊กดิเร็ว
บักกระสุนเลย
เอ้ยต่อตัวมันต้องมีบั๊กบ้างแหละปึ๊บปึ๊บปึ๊บใกล้แล้วเยอะมาแล้วโอ้โหเหี้ยมาเป็นร้อย
เฮียบางคนเขาเล่นไปถึงแบบเว็บร้อยอะ เล่นนี่
ก็เหี้ยแล้วเว็บร้อยเกินไปเปล่า โอ้โห มันมองไม่เห็นเป้าตัวเองอะ โอ้ยโอ้ยว้าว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 ทำไมถึงไม่ให้กด E วะกูไม่เข้าใจเนี่ย
โอ้โหเลือดสาดเลือดสาด
มาอีกเปล่า
มาอีกมาอีก
เฮ้ยเงิน200แล้วเอ้ยเงินข้างจอมันเงิน229เหมือนกันเอ้ยเหมือนกันหมดเปล่า
เหมือน
มัน
ยังไงกูว่าแล้วไม่ใช่เงินร่วมกันในเฮีย โอ้ย
โอ้ยจะตาย
เฮ้ยชุดเกราะ อ๋อเฮ้ยอะไร
อ๋ออะไรอ่ะ
อ๋อโอ้
คืออะไร
ไม่เห็นเหรอตาแดงๆเต็มไปหมดเลย
โหเห็นแล้วเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โอ้ อะไรล็อบบี้อ๋อ
สไว้5ไนท์3ซอมบี้คิว30เอ้า
เอาแพ้
อันนี้คือแพ้เหรออ๋อแม่งแพ้
นี่ไงบริหารเงิน
อ๋อ
ไม่คงที่ก็ยี่แหละ
ฐานมันแตกอะไอ้เหี้ย
น่าจะฐานแตก
อะไรวะ
ไม่ยอมสร้างฐานดีๆอ่ะไอ้เยดิเจนบริหารเงินไม่เป็นรออีกสักรอบหนึ่งมากลับมา
เกมชั้นนำ
พี่ออกมากัน
เอามาเข้ามา
พี่คนเลย
ไปมา
ไม่เป็นไรมีคนเยอะก็ยิ่งดีเบคอนเนี่ยยิ่งโปรเลยกูชอบ
<laughs>
ชนะไงไม่ชนะว่ามีโปรในทีมอะเราไม่ได้เป็นคนเล่นโปรเราไม่โดนแบนหรอกเอ้ยมีเงิน10,000มีเงิน1,000อย่างงี้กูจัดปืนก่อนแล้วกัน AK19 อยู่ไหนเอ่ยไม่รู้ว่ากูซื้อปืนแล้วนี่เรียบร้อยเงินร่วมกัน
เหลือ700แม่งเอ้ย
นาย
เดี๋ยวนะคือตังค์มัน1,100ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
อัพธงอัพฐานเยียปัญญาอ่อน
เออเหลือ0 บาทแล้ว
เรียบร้อยใครซื้ออะไรมาวะ อ๋อไอตอนต้นเกมคือเราซื้อเนี่ยไอตรงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไอ้ไอเจนเนี่ยที่มันเป็นที่กำบังเนี่ยเห็นปะมันก็เลยหมดเนี่ย
พี่เบียร์คนไหนเนี่ยมี
พี่คนไหนไม่รู้
ตายหมดตายหมด
อ้าว
ตาย
มันมองไม่เห็นเป้าตัวเองหรอแย่ใช่ไหมเลย
แสดงว่าหลอดข้างบนห้ามหมดนั่นน่ะ
ทำไมเห็นคนยิงปืนขึ้นฟ้าวะหมายความว่าไง โอ้ยใหญ่ โอ้ยเสียงสายเฟรก
ไอ้เลือดสาด
อ๋อนี่เลือดเบสข้างบนเนี่ย มันลดไปเรื่อยหมดยังหมดแล้วเติมเลือดไงมีวิธีไหมมีเงินอยู่ 300อ่ะ
นี่ตรงนี้ได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะหายไหนหายไปแล้ว300กูว่าแล้วแน่ๆ
ที่
<laughs> ซื้อปืนแน่ๆไอ้เหี้ยใครซื้อปืน
ไม่ใช่ผม
อัปเกรดฐาน
ใครมาขยันซื้อปืน
อันนี้200 400
อันนี้ซื้ออันนี้ซื้อได้เอ้ยมีปืน Robux ด้วย game pass อ๋อแม่ง เอามาแย่เอ้ยโอ้นี่อันนี้ซื้อได้ราคา200แต่ว่าเป็นที่เพิ่มเกาะแล้วก็ที่กำบังคือราคา100อันนี้100ซื้อไม่ได้หมดแล้วโอ้ไม่ใช่เนี่ยแล้วที่กำบังเนี่ยราคาเท่าไหร่100
มาแล้ว
400โอ้อัปเกรดทีละขั้นว่างั้นเถอะ เออใครวิ่งออกไปกันนอกสนามรบ
โอ้เหี้ยผีสวัสดเหลือเชื่อ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งเลือดสาดอะไรขนาดนี้
เลือดสัตว์โอ้โห
เสียงอะไรอ่ะผีบ้าเหรอผีบ้าไอ้เหี้ย เรียบร้อยอ้าวขึ้นมาบนนี้ได้ เฮ้ยใครซื้อปืนสไน
โอ้โหที่ซอมบี้ที่นั่นไม่ถือชิบ
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ไอ้โคตรมั่วเลยเล่นอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยรีบไปไอ้นี่ก่อนอัปเกรดกูซื้อที่นี่ก่อนซื้อข้างนอกไม่รู้แล้วไม่หมดอะไรเฮีย <laughs> ซื้อที่กำบังไงให้ไม่มันเข้ามา
ได้แล้วไงเนี่ยนี่
ไม่เนี่ยพี่ซื้อมีเลือด100เหรอโจมตีได้100 ครั้งโอเค easy แล้วแหละบริหารเงินหน่อยเบคอนในห่าไม่ก็เปิดโปรบินขึ้นไปบนฟ้าเลยจะได้ง่าย เฮ้ยอ๋อ นึกว่ามันจะขึ้นมาไม่ได้แม่งเอ้ยไอ้ไม่งั้นก็ regen ซื้อปืนไอ้ใหญ่ก็ได้เฮ้ยไอ้คิดอ๋อใคร V1 V2 V3 ออกไปไหนหนึ่งคนวะเอาแสดงว่ามันออกเกมเหรอไม่
เบคอน
เบคอนน่าจะออกเกม
เฮ้ยเหลือ200 ทำไมซื้อไม่ได้
มีปืนแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยนี่100 นัดโอ้มัน game pass อะเนี่ยวะซื้อเกาะก็ได้ซื้อเกาะกำบัง
ชิคมีกันลิงด้วยมีกันลิงด้วย
ไม่ เอา200ซื้อไม่ได้ไม่ว่าไงกด F เพื่ออัปเก้รดอ่ะเรียบร้อยซ
โอ
เอาแล้วนะ
ื้อเกาะข้างหน้าให้แล้วนี่มาเอาเกาะก่อนมาเอาเกาะก่อน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้
มาเอาเกาะกันก่อนมาเอาเกาะกันก่อน
เดี๋ยว
โอ
โอ้้ยพริกน้ำตาลโอ้ย
ยแม่งกระเด็นติวเอ้ยใครสั่งพริก
<laughs> อืม แบบซาดิสนี่หว่า
ไอ้เฮียวีเว็บซีเกอเฮ้ยนี่เนี่ยมันซ่อมได้เนี่ย repair ตรงนี้เลย repair คนละข้างเลยเฮ้ยมาแล
ไม่น่าทัน้
วพี่ทันอยู่ฟึบเรียบร้อย
ไม่ทัน
โอ้ย แม่งไอ้เหี้ยไอ้ตรงกลางโคตรเยอะเฮ้ยเอยขอซื้อปืนเลยดิ
เช้า
ก็มันปืนคล้ายๆปืนลูกซองอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งขอซื้อปืนก่อนตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้ซื้อปืนใหม่เลย แมวเกตแล้วไอ้เหี้ย
นี่ดูปกติขึ้นมา200เนี่ย
level unlock
อัปเกรด 700
level 5
ขึ้นไหมขึ้นมา200 ไหม 1,300 1,300
โฆษณามี A4 A1
ตรงกลางเอาไหมอัปเกรดตรงกลางเอาไหม
up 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 เลย up เลย up เลย
เอา
up เลย
อัพแล้วอัพแล้ว
M4A1 นี่ไงซื้อหมดเลยตัวพี่นี่ไงอังไอ
โอ้ยไงโอ้ย
อังซื้อ M ไอ M14 ไปใช่ไหม
อาจจะใช่
เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆปืนนั่นน่ะปืนสไนอ่ะ
พี่ก็เต้นเห็นแล้ว
เว้ย น้ำแดงกระชูด เอ้ยผีเต้นบีบอย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยอะไรตัวแดงอะ อะไรปะ
เฮ้ยอย่าบอสบอส <laughs> บอสตัวเนี้ย ไม่ถึงมาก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 
บอเยียปัญญาอ่อน
ที่ยิงไม่ตายเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย 3,000
น้ำแดงพุ่งนี่ไงกูเจ้าสัวเมื่อกี้เจ้าสัวน้ำแดง <laughs> ไม่ใช่บอสพี่ว่าเป็นตัวธรรมดาแล้ว
ไม่ถึกเชี่ยมาเลยกูจะตาย
ไปไหนไปไหนไปไหนื
อ ม
โอเคซ้ายเคลียร์
ไม่กล้า
เฮ้ยผีเต้นบีบอยยี่มาอีกแล้ว
กระสุนต้องซื้อนั่นแหละกระสุนสำคัญเนี่ยกระสุนสำคัญ
ไม่ได้มาราคา1,000 เดียวเอง1,200 1,400มั้ง โอ้มาดีไอ้น้อง
จะพังแล้ว มันพังแล้วมันพังแล้วช่วยด้วย ขวาพัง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 
ยิงอยู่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 เอ้ยผีเต้นบีบอยแก
อืม
แม่งมาครั้งเดียวไม่พังเลยโอ้โห
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
แม่งไม่ไหว
ไอ้เหี้ย โอ้โห
วันนี้ได้เจนบีหัวขาด
เออ
วันดีวัน
เอาหัวขาด
ไม่
ดีวันดี
เลย
ดูตัวเองกับหัวขาดพี่
อะไรเหรอ ไม่ได้ไม่ได้อย่าเข้าไป
โอ้ย ไอ้เหี้ย
โคตรแหลก แม่งเยอะชิบหายแม่ง